ครับ ในต๋อนตี้แล้วผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ อ่า ฉันทลักษณ์ของอันค่าวแบบพญาพรหมนั่นนะครับ หันก่อ มาครับ ตี้เฮาอ่านมาค่าวสี่บท สี่บท แล้วเฮากำหนดว่าเป๋นฉันทละ ฉันทลักษณ์อัน อ่า เป๋นค่าวอันบทก่อนนะฮะ ก็ได้อู้มาแล้วนะครับ วันนี้เฮาจะมาอู้เถิงอันฉันทลักษณ์ตี้มันเป๋นอันจ๋ำเพาะนะครับ อ่า จ๋ำเพาะ ก็คืออัน อันฉันทลักษณ์แบบหัวเฮือโยงนะครับ เออ เนี่ย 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 มัน มันก็ บ่าเดี่ยวนี้มันหันยากนะว่าก๋านแต่งค่าวแบบนี้นะครับ ฉันทลักษณ์แบบหัวเฮือโยงนะ หันก่อ เนี่ย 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 หันก่อ อัน อัน เนี่ย เนี่ย อันบทตี้หนึ่ง หันก่อ บทตี้หนึ่งนะครับ มาดูนะ หอมถนัดสะอาดสกฮ้อนนะครับ หนักหน่วงค้อนสะต๊อนอกอิด หันก่อ เนี่ย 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 อ่า อันนี้เป๋นฉันทลักษณ์อัน อัน บาทคือ อ่า บทขึ้นต้นนั่นนะ ตั้งแต่นั้นมา อืม หอมถนัดสะอาดสกฮ้อน หนักหน่วงค้อนสะต๊อนอกอิด หันก่อ เนี่ย เนี่ย มันเป๋นอย่าง กำหนดมาเป๋นฉันทลักษณ์ได้อย่างอี้เลย หันก่อ อันบาท บาทขึ้นต้นนะ ไอ้บาทตี้สองเนี่ยครับ บาทตี้สองนี่ อัน อัน อันเนี่ย มันลงด้วยอันเนี่ย บาทตี้หนึ่งเนี่ย มัน อ่า วรรคบาทขึ้นต้นเนี่ย มันลงด้วยอิดนะครับ มันเป๋นเสียงจัตวาครับ หันก่อ จัตวาสั้นๆ หันก่อ มัน มันบ่ใจ้จัตวายาว ปกติมันจะต้องใจ๊ อ่า แบบอันจัตวาแบบยาวนะครับ อ่า ทีนี้มัน มันเป๋นอันลงแบบสั้นๆ แล้วมันก็ มันก็จะต้องมาอัน สัมผัสในวรรคตี้สองเนี่ย วรรคตี้สองของอัน อันก็คือบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย มันจะต้องมาลงด้วยอัน อัน ไอ้ ไอ้ อ่า สะต๊อนอกอิดนะครับ มันจะต้องเนาะ อิด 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 มิด มิด อย่างพวกเนี้ยนะ เนี่ย อ่า ก้อยฟังเต๊อะน้องตี้ข้องใจ๋ติดเนี่ย มันลงด้วยติด หันก่อ ติดมันเป๋นเสียงจัตวาต๋ายก็มันเนี่ย มันเสียงจัตวาสั้นนะ ทีนี้มัน อัน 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 เนี่ย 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 ไอ้วรรคตี้สามเนี่ยของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นกำหนดว่ามันเป๋นอัน อันเสียงสามัญเนาะครับ มัน มัน อ่า สระอิเนี่ยมันแบบ อิด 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 ไอ้อย่างหมู่เนี่ย มัน มัน มันบ่มีเสียงสามัญครับ มันบ่มีเสียง <laughs> ไอ้เสียง เมื่อเกิดเสียงสามัญ สระ สระอิเนี่ยมันบ่มีแล้วก็ อ่า เสียงอันสามัญอ่ะ อ่า อันติดอ่ะ ติดอ่ะ หันก่อ มันจะลง อ่า มันบ่มี มันมีเสียงมัน เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องเอา อ่า เอา เอาแบบคล้ายๆ แบบเปิ้นอัน อ่า ท่านพญาพรหมก็เลยแต่งเป๋นหัวเฮือโยงนะครับ อันเนี้ย ก็เลยเอาจักรบิด เอาดวงข้าวปวงมาซ่อม หันก่อ จักรบิด หันก่อ บิดมันอยู่ในตั๋วตี้สองเนี่ย ติดนี่มัน มันมาสัมผัสกับบิด หันก่อ แล้วก็อัน อ่า จักบิดเอาดวงเนี่ยไหมดวงมันขปวงอ่ะมามา สัมผัสกับขบวงอยู่ตรงนี้มาซ่อมเห็นไหม อันนี้ก็เลยเปิ้นฮ้องว่าเป็นหอหัวโยงแบบเต็มแบบนะครับเห็นไหม อ่า อันอันแบบนี้ก็เหมือนกันนะไอ้บาทที่สามเนี่ย หลอนว่าตาเจยมาลวดอ้อมเห็นไหม อ้อมกับแล้วมันก็มีอันนี้มันมีสามกำหอมดวงบานใช่ไหมหอมดวงบานเนี่ยมันก็เป็นหัวโยงเหมือนนะหัวโยงถึงสองเนี่ยหัว หอมดวงบานซ่อนรถเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมอันนี้คือ เป็นลักษณะของหัวเฮโยงนะเขาไปกอยอันอัน เขาไปกอยไอ้ตัวอันอันอันนี้ปลครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมอ๋อเนี่ยเลื่อนหน่อยนะก็เห็นไหมมัน อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้บาทขึ้นต้นไปหอมถนัดสะอาดสกฮ้อนนักหน่วงค้อนสะต้อนอกอิดเห็นไหมเนี่ย ก้อยฟังเตอะน้องที่ข้องใจติดนั่นน่ะอิดอิดนี่มันมาสัมผัสกับติดด้วยนั่นน่ะเมื่อมันมันเป็นเสียงติดมันเป็นเสียงจัตวาแล้วมันมาลงอันป่ายนี่มันมาได้มันเป็น มันเป็นเสียงสมันนะครับเมื่อเป็นเสียงสมันมันก็เอาบิดนี่เนี่ยมาไว้ทางหน้านี่อันนี้เนี่ยแล้วก็เอาลงด้วยเอาดวงเห็นไหมเอาดวงเนี่ยไหมเนี่ยเอาดวงแล้วมา อ่ามาอันสัมผัสกับปวงเนี่ยขาปวงมาซ่อมเนี่ยเอาดวงมาสัมผัสกับปวงเนี่ยมาอันนี้เปิ้นฮ้องว่าหัวเฮือโยงแบบเต็มรูปแบบนะครับอ่าเต็มรูปแบบก็คือ สัมผัสถึงก้องก้องตรงเฮือลำที่สองเนี่ยลำที่สามเนี่ยแม่หก้องอ่ะไหมเอาก้องอ่ะนะ เอาก้องหัวก้องห่างกันได้ไหมอันนี้เนี่ยลำที่สามที่สี่นี่ก็เอาก้องห่างก้องหัวกันเนี่ยไหมอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไหมเจยมาลวดอ้อมเห็นไหมอ้อมมามาก้องทั้งหัวนี่หอมนี่ไหมแล้วก็อันดวงบานบานมามาก้องกับส่วนนี่ไหมเนี่ยมันเป็นหัวเฮือโยงเนี่ยเป็นห้องว่าหัวเฮือโยงเต็มรูปแบบนะก็เห็นไหมฮะไหมเขาไปดูอัน อัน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 ต่อไปแล้วก็ต่อไปแล้วก็อันนั้นนั่นนั่น อันต่อไปมันอันนั้นมันแบบเต็มรูปแบบนะครับอันนี้ที่มันมันไม่ใช่เต็มรูปแบบอะไรไหมอันเนี้ย อันแบบที่สองนี่มันเป็นการแบบเออมันก้องลำเดียวเห็นไหมมันก้องลำเดียว ก้องแล้วอันนี้เนี่ยมันวรรคที่สองกับวรรคที่สามกับลำที่สองลำที่สามเห็นไหมกำอัน ไอ้ลำที่สามกับลำที่สี่มันบอกก้องอะไรมันก้องอะไรมันกลายเป็นเป็นก้องแบบเนื้อเรื่องเห็นไหมมันนี่หานกับการเนี่ยมันเนี่ย บ่ใจนี่ซื้อหมากปูอาหารการบุญกุลเนี่ยนะมันมันมีสระอุนสระอุนตรงอัน ไอ้วรรคที่สี่เนี่ยนะมันเป็นการสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องไปอะไรมาการบุญกุลบ่มีสักข้อเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือการ เปิ้นฮ้องว่ากึ่งกึ่งหัวโยงนะกึ่งกึ่งหัวโยงเนี่ยอันนี้มันก็คือเอาแค่วรรคสองกับวรรคสามนี่มา ก้องกันมาได้นะครับ เห็นไหมเนี่ย อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหม เป็นค่าวก้อมนะ ที่มันโบราณที่ที่ปะในในค่าวสี่บทของต้านพญาพรหมนะครับ เห็นไหม เฮามาดูตัวอย่างต่อไปแล้วครับ เห็นไหม อ่าตัวอย่างกับไปก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเฮามาดูว่ากลางเลยเฮาบ่ต้องไปดูเห็นไหม การผัวเก่าน้องบ่มาตำเข็นเนี่ยตำเข็นเนี่ยบ่เป็นลายก็บ่เป็นลายอ่ะมากองตัวที่สามใช่ไหมนะ อันเป็นนี่มัน <laughs> เป็นนี่มันเป็นเสียงจัตวาครับมันมันก็ยังว่านะเอาเมื่อมันเป็นเสียงจัตวาแล้วก็เอามาไว้ตรงกลางไว้นะอ่ามาก็เป็นลายนะบ่ก็บ่เป็นลายแซงนี้เนื้อเจ้าใช่ไหมเนี่ยมันอันนี้เป็น เป็นกล้องอ่าไอ้ลำที่สองก็ลำที่สามของอันของวักอะไรมาเป็นเฮือเฮือที่มันกล้องแค่ตัวนี้ไอ้ไอ้ลำที่สี่มันบอกกล้องละเป็นกล้องแบบหัวเนื้อเรื่องนะครับมันเป็นยังไงมาเอามาดูอัน อ่า ไอ้ไอ้ตัวอย่างแถมแถมอ่า ตัวอย่างที่สี่แล้วนะอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมนี่แม่เหมือนกันนะ เอาเสือและจ้างมาหลอกฮื้อหนีเห็นไหม ตีป่าดง ฮื้อสัตว์ป่าย่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่แม่ อันนี้ก็คืออัน เป็นหัวเฮือยงแบบอันอันก้องแบบลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยแม่นะมีก็เอาหนีกับตีเนี่ยมาก้องกันมาได้ไหม อันตั้งหลังนี่มามีแล้วอาป่าดงฮื้อสัตว์ป่าย่านอันนี้เป็นหัวเฮือยงกึ่งกึ่งหัวเฮือยง แบบลำที่สองกับลำที่สามมาก้องกันนะครับเห็นไหมเรามาดูตัวอันอันอ่าตัวอย่างต่อไปแล้วครับเห็นไหม ตัวอย่างต่อไปเห็นไหมอ่าตัวอย่างต่อไปนะครับอ่าโทษหน่อยก็ขยับขยับหน่อยนะครับอ่า อ่า อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ครับอ่าเฮาอันเฮาเอาบานอ่านเอาเอาเจ้าบ้าหัวโยง ตั้งกลางพอแล้วไอ้บาดก้อมบาดก้อมเข้าก้อมนะครับ ผู้นั้นผู้นี้ บ่จี้น้ำไผ่ใช่ไหมไข่กำเลียว เข่าเข่าเต้าอันเออนี่เนี่ยมาเมียไอ้ไอ้ลำที่สามกับลำที่สี่มันบ่สัมผัสกันแล้วเห็นไหม เอาแค่ไผ่กับไข่เนี่ยมาก้องกันมาได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยมาก้องกันได้ไหมเนี่ย เห็นไหมอันอันนี้ตัวอย่างที่ห้าตัวอย่างที่หกแล้วครับเห็นไหม ตัวอย่างที่หกเห็นไหมอ่าเขาก็มาดูนะอันไหนไหม กำลังนี้เขาเล่าจากไข่ จักไข่ผู้จมบ่เหมือน อ่าจมเหมือนเขาผู้ฆ่านี่นี่ไข่กับไข่เนี่ยมา สัมผัสกันอันนี้ก้องกับลำที่สองกับลำที่สามอันอันไหนไหมลำที่สี่นี่มาก้องละก้องแบบเนื้อเรื่องเลยไหมอ่าครับเอามาดูตัวอย่างที่เจ็ดแล้วครับเห็นไหม ตัวอย่างที่เจ็ดเห็นไหมนั่นน่ะอันไอ้สองวรรคเขามาอ่านละเขาอ่านแค่ตัวกลางนี่เห็นไหมอ่าเอาบาทก้อมเนี่ยบาทก้อมเข้าก้อมเนี่ยไหมคนมนุษย์ในโลกสงสาร หลานห้ำเปิงบอกกวน เชื่อได้เออเนี่ยไหม อันสารกับหลานเนี่ยมาก้องกันเนี่ยนะก้องหัวเฮยงกันไอ้ลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยลำที่สี่มันมาก้องอะไรไหมมันอันนี้เปิ้นฮ้องว่ากึ่งกึ่งหัวโยงมันไม่ใช่หัวหัวโยงเต็มรูปแบบเหมือนอันบทต้นเลยแม่มันเป็นอย่างนี้มาท่าน อ่าเฮามาดูตัวอันตัวอย่างแล้วครับเห็นไหม อันตัวอย่างที่แปดเห็นไหมอันไหนไหม อัน ในบัตรก้อมเลยนะครับเจ้าที่ปะ ที่แปงหัวใจไข่นี่กำสั่งไว้ฮือข้าไหมเอาใจเขาไข่นี่มาก้องกันนะก้องกันหัวเนี่ยจะอ่านอะไรไหม อันตั้งอันตั้งป่ายนี่มันอ่าบ่มีละอ่าอันบ่เอาก้องละบ่ก้องก้องเลยเต้าอี้แม่เนี่ยเนี่ยมันเป็นแย่แม่อ่าเนี่ย เอาไปดูอันตัวอย่างที่เก้าแล้วครับอ่าตัวอย่างที่เก้านะครับอ่า ตัวอย่างที่เก้านี่มันจะเป็นก้องลำที่สาม กับลำที่สี่ละเห็นไหมลำหนึ่งลำสองลำสามลำสี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย พี่จำชื่อไว้อ่า บ่ลืมหายเหยอ่ามันมันมีสระเอยสระเอยตรงอันอัน ไอ้วรรคที่สามนี่เรามีนะก็มันหลายในยากำจ่าน้องเน่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยยากับจ่าเนี่ยมาก้องกันลำที่สามที่สี่กำที่สองลำที่สองกับลำที่สามมันมัน มันบอกก้องกันละอ่าเป็นหัวเฮือโยงไอ้ลำเบ้ก้องเบ้อันนี้อัน อันนี้ก้องแบบเนื้อเรื่องนะก้องแบบเนื้อเรื่องบ่หายเหยลายในยากำจ่าน้องเน่าใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันเป็นอีนะก็อันนี้กึ่งกึ่งหัวโยงแบบ ก้องอันอันตั้งป่ายนะก็อ่าลำที่สามกับลำที่สี่นะก็เฮามาดูตัวอย่างที่สิบแล้วครับเห็นไหมตัวอย่างที่สิบเห็นไหม ตัวอย่างที่สิบนี่มันเป็นไอ้แม่บ่ใจนี่ซื้อปูอาหารการบุญกุลบ่มีสกออันนี้เป็นกล้องลำที่สองกับลำที่สามเห็นไหมเนี่ยลำที่สองลำที่สามหานกับการเนี่ยมันมาก้องกันตรงหน้าไปอันนี้เป็นไอ้ก้องทางกลางนะไอ้แม่ก้องทางกลางอ่า อันอันนี้เหรอ อันนี้อันตัวอย่างที่สิบเอ็ดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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  ขึ้นสู่ติดอุดรหนเหนือ ไข้หัวเหือดอืดเนี่ยนี่นี่มันมามีสระเอือสระเอือตรงไอ้วรรคที่อัน อ่าไอ้วรรควรรค วรรคที่สามนี่เลยเห็นไหมสระเอือมันมีแล้วมันมีสระอื่นเลยไหมลงอื่นเลยไหม ไข้หัวเหือดอื่นขึ้นขึ้นต้งภายด้านอันเนี้ยอื่นกับขึ้นนี่มันสัมผัสกันนะก็เห็นไหมอันโบราณบนอันสระอือสระอือเป็นใจร่วมกันแล้วก็มันก็คือการสัมผัสอื่นกับขึ้นนี่นะครับเอออันอันขึ้นเนี่ยอันโบราณเปิ้นใจไม่กือนะครับเออเป็นใจไม่กือมันจะไม่กือไม่กือมันก็อันเดียวกันแล้วก็เห็นไหมพวกใจอันเดียวนะขึ้นกับอื่นเนี่ยมันมา อ่า ลำตี้สอง ลำตี้สามมาก๊องกั๋น แล้วก็ไอ้อื่นนี่ไหม เนี่ย หันก่อ อันเนี้ยมันเป๋นใช่ไหม อ่า ใค่หัวเฮือเอินขึ้นต้งพายดันนะครับ พายดัน หันก่อ พายดัน เนี่ย มันเป๋นเยียะนะ หันก่อ เนี่ย มันก็ ไอ้หัวเฮือโยงมันก็มีอยู่อัน อ่า ถ้าเอาเต็มยศนะครับ เต็มยศเต็มแบบนะครับ เต็มยศเต็มแบบมันก็คืออัน อัน หอมถนัดสะอาดสกอ้อน ฮักนองค้อนสะต๊อนอกกิดนะครับ ไอ้เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ หันก่อ อ่า ก้อยฟังเต๊อะน้องตี้ข้องใจ๋ติด จักบิดเอาดวงข้าวพวงงาส้ม อันนี้มันก๊องตึงลำตี้สอง อ่า ลำตี้สาม ลำตี้สี่ มันก๊องกั๋นเป๋นก๊อง เป๋นจ้วง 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 หันก่อ อันนี้หันก่อ อันนี้ก็แล้วก็มีอันบาทตี้สามนี่ก็ยังมี หันก่อเนี่ย หล่อนว่าต๋าเจยมาลวดอ้อม แล้วก็หอมดวงบานซ่านรส หันก่อ เนี่ย เนี่ย หันก่อ หัว หัวเฮือโยงก็ได้ ไอ้ ไอ้บาทตี้สามนี่แป๋ง แป๋งเป๋นหัวเฮือโยงก็ได้นะครับ หันก่อ หัวเฮือโยงแบบเต็มยศ หันก่อ อ่า หรืออัน อาจจะเป๋นหัวเฮือโยงอันแบบ แบบอันก๊องแค่ตรงก๋าง ไอ้มันหันก่อ ก๊องแค่ตรงก๋างกั๋นเนี่ย เนี่ย หันก่อ เอาแค่อันวรรค วรรคตี้สอง วรรคตี้สามเนี่ย ก็เฮือลำตี้สอง เรือลำตี้สองกับเรือตี้สามมาก๊องกั๋น เออ ก็เอาแค่นั้นก็ปอเนี่ย ก็หาญกับก๋านเนี่ย บ่ใจ้นี่ซื้อหมากปูอาหาร ก๋านบุญคุณบ่มีสักหน้อย หันก่อ นี่ นี่คือก๋านก๊องตางก๋างนะครับ อ่า อันแบบนึ่งก็คือเป๋นก๊องอันตั้ง อ่า เอา เอาสอง เอาสองลำป๋ายมาก๊องกั๋น หันก่อ เนี่ย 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 หันก่อ ปี้จ๋ำจื้อไว้ บ่ลืมหายเหย หลายนัยยากำจ๋า อ่า น้องเน่า หันก่อ เนี่ย กำจ๋าน้องเน่า หันก่อ เนี่ย มันเป๋นอัน หันก่อ เอา เอาลำตี้สามกับลำตี้สี่มาก๊องกั๋นบ่ได้ ไอ้ลำตี้สองตี้สามนี่มันบ่ก๊องแล้ว หันก่อ เนี่ยครับ มันก็จะมีอยู่เอี้ยนะครับ อ่า ก๋านอันหัวเฮือโยงนะ ท่านจะเอาแบบอัน อันกึ่งกึ่งหัวเฮือโยงก็ได้นะครับ หรือหัวเฮือโยงแบบเต็มยศนะครับ อ่า เต็มรูปแบบ อ่า ไม่ใช่เต็มยศนะครับ เต็มรูปแบบ อ่า หัวเฮือโยงแบบเต็มรูปแบบ หรือกึ่งกึ่งหัวเฮือโยงก็ท่านก็แล้วท่านไปแต่งนะครับ อันนี้คือลักษณะของค่าวของพญาพรหมนะครับ มันเป๋นอย่างอี้หันก่อ เปิ้น เปิ้นแต่งอย่างอี้มันม่วนเพราะเหตุนี้แล้วก็หันก่อ ครับ ต่อไปมันก็จะเถิงเป๋นอันฉันทลักษณ์พิเศษแบบ แบบนึ่งก็คืออันฉันทลักษณ์ยุบลงบาทนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังกำนะครับ ต๋อนต่อไปนะครับ วันนี้ขอเอาเต้านี้ก่อนนะครับ